ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตช่วงแรกของรายการช่วงมมรคู่ไทยนะฮะมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจะได้นำหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่านทั้งหลายมาเป็นธรรมบรรณาการยามเช้าเช่นนี้โดยวิทยากรผู้มากด้วยความรู้และประสบการณ์ วันนี้ได้รับเมตตาเป็นอย่างสูงเลยนะฮะจากพระเดชพระคุณเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยในตำแหน่งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยด้านกิจการต่างประเทศนะฮะและนอกจากนั้นท่านยังดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารเป็นเจ้าคณะภาคหกเจ็ดธรรมยุทธ์นะฮะวันนี้พระคุณพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพระคุณพร้อมๆกันนะพระเดชพระคุณพระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์ด็อกเตอร์ขอถวายความเคารพครับพระเดชพระคุณครับ
ครับ
พระเดชพระคุณครับเช้าวันนี้คงจะ มีของฝันของฝากให้ท่านญาติโยมสาธุชนกันเป็นซีรีส์นะฮะเพราะว่าเรากำลังอยู่ในซีรีส์ของการพัฒนาที่ยั่งยืนแต่ พระคุณก็เน้นย้ำว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นเราแปลผิดหรือเปล่าจริงๆน่าจะพัฒนาโดยธรรมแล้วก็เป็นธรรมที่เกื้อกูลกับธรรมชาติตอนที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ physical development การพัฒนากายนั้นไม่ใช่พัฒนา body แต่เป็นการพัฒนาอินทรีย์การพัฒนาการรับรู้การพัฒนาอายตนะอายตนะในทางศาสนา วันนี้ถัดจาก physical development อาจจะต้องพูดถึงเรื่องของการพัฒนาถ้าถ้าถ้าตะวันตกก็จะเรียกว่า social development แต่เมื่อมาดูภาวนาสี่ของพระเจ้าพระเจ้าไป บัญญัติเป็นศีลภาวนาตรงนี้ก็เลยต้องขอเมตตาพระคุณได้ชี้ ให้เห็นว่าศีลภาวนากับ social development ของของโลกตะวันตกเนี่ยมันไปด้วยกันได้อย่างไรบ้างครับพระคุณครับ
ครับเวลาเราพูดถึงศีลเรามักจะเข้าใจในแง่ของศีลห้าที่พวกเราชอบรับกันเป็นพิธีกรรม
ครับ
อ่าแล้วก็เราก็แถมเข้าใจว่าไอ้ห้ามนู้นห้ามนี้ทั้งๆที่ในเรื่องของศีลนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรเลยมันเป็นศีลจริงๆนั้นเขาแปลว่าเย็นก็ได้แปลว่าปกติก็ได้แปลว่าอะไรที่มันเป็นเชิงบวกทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าไอ้คำว่าสิกขาปดังเนี่ยที่เรามักจะพูดในศีลนั่นก็คือเป็นศึกษาบทเรียนนะครับศึกษาบทเรียนว่าอะไรเล่าก็คือว่าด้วยการที่อาจจะเรียกว่าเนี่ยไม่ให้รู้ข้อดีข้อเสียของการไปเบียดเบียนหรือว่าปาตัดตัด
ครับ ครับ
ปานะลมปราณอย่างเงี้ยตัดลมปราณคือตัดชีวิตหรือว่าอทินนะ
ครับ
ไม่รับทานะรับในสิ่งที่เขาไม่ได้ให้หรือการเมสุมิชฌาจาราไม่ประกอบผิดทางกาม กามในที่นี้ก็คือกามคุณทั้งห้าอีกแหละไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องของเพศอีกแหละนะครับก็คือให้เคารพในเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็คืออย่าไปล่วงเกินใครก็แล้วแต่ทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับผม
หรือว่าแง่ถึงมุสาวาทาก็คือการพูดจาสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นข้อห้าม
ครับ
สิ่งที่เรียกว่าคนปกติควรที่จะมี standard มาตรฐานตรงนี้ทั้งนั้นตั้งแต่เกิดมาจะอยู่ในชาติไหนวัฒนธรรมไหนศาสนาไหนมันก็ต้องมีทั้งนั้นและสิ่งเหล่านี้ความจริงศีลในพุทธศาสนานั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นของพุทธศาสนาศีลนั้นมันมีอยู่เดิมอยู่แล้วก่อนพุทธศาสนาด้วยซ้ำไปแต่พระองค์ก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นของการอยู่ร่วมกันเป็นผู้เป็นคน
ครับ
ดังนั้นศีลนั้นเราตั้งขึ้นมาให้มาเป็นพื้นฐานก็เพราะอะไรความเป็นคนของเรานั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีอีกคนหนึ่ง ถ้าไม่เช่นนั้นในกรณีของมนุษยวิทยาเราจะมีนี่ กรณีของเมาคลีเนี่ยเด็กเมาคลีก็คือ
อืม ครับ
เด็กเกิดมาเป็นคนก็จริงแต่ไม่ได้อยู่กับคนไปอยู่กับหมาป่ามันกลายเป็นหมาป่าเสียจิบ
อืม ครับ ครับอืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความเป็นคนของเราจะเกิดขึ้นได้ก็การที่จะอยู่ร่วมกับคนคนอีกคนหนึ่งเกิดขึ้นหรือว่าปฏิสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งคนถึงจะมีความหมาย แต่ว่าเมื่อมีการปฏิสัมพันธ์มันก็มีทั้งดีและไม่ดีและมันก็มีทั้งมีปัญหาและไม่มีปัญหามีทั้งทุกข์และสุข ดังนั้นกระบวนการของพระพุทธศาสนาที่สอนก็คือเมื่อเราเข้าใจว่าเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสังคมเราต้องอิงอาศัยคนอื่นนั้น ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเป็นภควโตเราเป็นภาคภาคส่วนเล็กๆนี่
ครับ
เราก็จะต้องบริหารจัดการที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ไอ้การบริหารจัดการร่วมกับคนอื่นก็คือต้องคิดถึงเรื่องของศีลเพราะฉะนั้นในศีลห้าเองนี่ที่เราคุ้นเคยเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวเป็นปัญหาต่อเราไหม นะครับถ้าเราอยู่ในห้องคนเดียวเราจะทำอะไรก็ไม่ใช่เป็นปัญหา
ก็ไม่มีปัญหา <chuckles>
แต่ว่าไอ้ถ้าสิ่งที่เราทำเป็นคนเดียวในห้องนั้นออกมาสู่สาธารณะสายตาสาธารณะเมื่อไหร่
มีปัญหา <chuckles> ครับผม
และนั่นก็คือปัญหาเพราะฉะนั้นเรื่องศีลทั้งหมดเป็นเรื่องของทางสังคมแต่นี้การที่เราเรียกว่าพัฒนานั้นอ่ะอันที่หนึ่งก็คือเมื่อเรา
อืม
identify เป็นตัวตนของเราตัวตนของเราก็ต้องมีที่อยู่
ครับ
ต้องมีที่จะอาจจะเรียกว่าที่พิงเป็นนิสัยะ
ครับครับ ครับ
ก็เราจะนิสัยอะไรถ้าถ้าเรามาเมื่อกี้ท่านพระครูก็ได้พูดถึงว่าผมเองเนี่ยเป็น รองอธิการบดีอ่ะก็กลายเป็นว่าต้องมาใส่หมวกของผู้บริหารมหาวิทยาลัย
ครับผม <chuckles> ครับผม
อ่ะพอมาบอกว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ต้องมาผู้บริหารเป็นเป็นเป็นสังฆาธิการอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือขึ้นอยู่กับว่าฟังก์ชันหน้าที่ของเราที่ไปทำหน้าที่อะไร
เป็น ครับ ครับผม
มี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  เรื่องน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับผม
มีเด็กฝรั่งคนหนึ่ง ฝรั่งเขาถามว่าหนูอายุเท่าไหร่ แล้วก็เด็กฝรั่งก็ตอบว่า อายุหกขวบครับ แล้วก็อาจารย์ครูเขาก็ถามว่าแล้วพ่อคุณอายุเท่าไหร่ เด็กฝรั่งเขาก็ตอบว่าอายุหกขวบครับ
อืม
อ่าแล้วเขาบอกว่าเขาก็ถามอีกพ่อคุณน่ะพ่อหนูอายุเท่าไหร่ไม่ใช่อายุหนู
ทำไมเท่ากัน
เด็กก็ย้ำบอกว่าอายุหกขวบครับ
เออครับ
อ่าแล้วก็เลยถามว่าอ้าวก็เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูอายุหกขวบและพ่อคุณเนี่ยพ่อหนูเนี่ยอายุหกขวบได้ยังไง เด็กคนนั้นตอบว่าก็เขาเป็นพ่อก็ตอนที่เขาให้กำเนิดหนูเนี่ย
อ๋อ
ก็ก่อนนั้นเขาก็เป็นอาจจะเป็นสามีของแม่เขาจะเป็นอะไรก็นะแต่ว่าความเป็นพ่อมันเกิดก่อนเกิดขึ้นกับพร้อมกับการเกิดของ
โอ้ อืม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 
หนูเพราะฉะนั้นเขาเป็นพ่อก็อายุหกขวบอ่ะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าอิทธปัจจยตาสิ่งที่เรียกว่าเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราไปโยงกับอะไรดังนั้นความเป็นคนของเราก็ต้องโยงกับสังคม
<laughs> ครับผม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่จะพัฒนาตัวเราเองอยู่ในสังคมอย่างสร้างสรรค์นั่นก็คือเรียกว่าศีลภาวนาหรือว่าการพัฒนาทางศีลคือความประพฤติ
โอ้ ครับผม
สิ่งที่เรียกว่าวิธีการวางตัวของเราเองกับร่วมกับคนอื่นนั้น เราจะวางตัวอย่างไรและเราพัฒนาอย่างไร
คือกำหนด กรอบกติกาของตัวเราเองเพื่อที่เราจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขซึ่งครับช่วงท้ายตรงนี้มีคำถามสำคัญอยากจะถามเลยคุณและถ้าไม่ใช่พระเดชคุณผมก็ไม่ถามแต่วันนี้พระเดชคุณนั่งจะถาม เพราะว่า วันนี้เนี่ยเราก็ทราบว่าความขัดแย้งในโลกเนี่ยมันมันมีอยู่มากเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เห็นสงครามใหญ่ๆแต่เราก็ได้เห็น ก็มีคำถามว่าบนเส้นทางของนานาชาติที่คุยกันมาตลอดตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเราเรา peace talk กันมาเยอะมากพูดเพื่อหากระบวนการแนวทางในการสร้างสันติภาพ ทุกศาสนาก็พยายามเข้าจะมีบทบาท peace talk ตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นในโลก แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นตรงนี้มันมันเกิดอะไรกับมนุษยชาติครับ
ก็คงจะพูดง่ายๆเลยเป็นอาจจะกำปั้นทุบดินก็คือเราไม่เข้าใจคำว่า peace คืออะไร
อืม
เวลาเราพูดถึง peace เราก็จะมองตรงข้ามกับ war
อืม
สงครามกับสันติภาพมันต้องไปด้วยกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าเวลาเราพูดถึงสันติภาพทางพระพุทธศาสนาในภาษาบาลีนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับสงครามเลย
อืม
มันเกี่ยวกับการที่เราต้องต่อสู้กับตัวเราเองกันในเรื่องของกิเลสต่างหากเล่า
ครับ
อย่างเช่นเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาเป็นเป็นเป็นมรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งเราปกติชอบแปลว่าความเห็นถูกเนี่ยความเห็นชอบ ซึ่งถ้าเราแปลอย่างเงี้ยเราก็จะแปลเข้าข้างชาวพุทธมากเกินไปแล้วบ้างเพราะอะไรถ้าคนอื่นที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิก็ผิดหมด
ครับ
แต่สัมมาจริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจในบริบทที่อธิบายไว้เราจะเห็นได้ว่ามันก็คือมาจากสมถะที่แปลว่าสมถะมาจากคำว่าสมาธิมันแปลว่าสงบ
อืม ครับ ครับ
ก็คือความเห็นที่ก่อให้เกิดความสงบจากกิเลส
อืม ครับ
และนั่นก็คือคำว่าสันติภาพก็คือมันเป็นสันติภาพที่เกิดจากภายในของเรา มันไม่ใช่เกิดจากสงครามและสันติภาพแล้วก็ไม่มีสงครามแล้วไม่มีสันติภาพและมีสันติภาพ เราเห็นได้ว่าแม้แต่ก่อนที่จะสงครามของยูเครนรัสเซียมันเกิดคนเรานี่สงบไหมล่ะ
ใช่ไม่
เรามีสันติภาพไหมล่ะเพราะฉะนั้นไอ้สันติภาพในความหมายตรงนี้อันดับแรกเลยก็น่าจะเข้าใจผิด
<chuckles> ครับ
เพราะว่าสงครามนั้นเกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อไม่ไม่ใช่เป็นตรงข้ามกับสันติภาพแต่ว่าเป็นเรื่องของแข่งแย่ง
อืมอืม
อำนาจ เป็นเรื่องของแข่งแย่งทรัพยากรเป็นเรื่องของการแข่งแย่งในเรื่องของว่าใครใหญ่ใครเล็กเพราะนั้นเป็นเรื่องของมันเป็นวิถีโลกที่อาจจะหนีไม่พ้นจะเป็นอารยะขนาดไหนก็แล้วแต่เพราะว่าความเห็นแก่ตัวเนี่ยความที่ตัวเองต้องอยู่เหนือคนอื่นมันก็มีอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะสภาพในระดับประเทศระดับนานาชาติหรือระดับในครอบครัวเอง
ครับผม
ในระหว่างพี่น้องเองเราก็มีทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราเข้าใจคำว่าสันติแบบพระพุทธเจ้าแบบพระพุทธศาสนาก็คือ
ครับ
มันเกิดทำให้เกิดตัวเองเนี่ยเดือดร้อนซะก่อนถ้าเราหาวิธีทำให้เราเนี่ยควบคุมเนี่ยโลภโกรธหลงที่ทำให้เราเนี่ยต้องดิ้นรนอะไรอยู่ตลอดเวลานั้นนะถ้าเราสงบตรงนี้ได้ไอ้คำว่าสันติสุขมันก็เกิดก็คือความสุขจะเกิดจากการดับไอ้ตัวกระตุ้นเหล่านี้
โอ้ครับชัดเจนมากจริงๆแล้วไม่ได้สงครามภายนอกแต่เป็นสงครามภายในตัวเราเองเป็นสงครามที่เราต้องประกาศศึกกับโลภะโทสะโมหะที่อยู่ภายในตัวของเราต้องประกาศศึกกับอคติที่มันเกิดขึ้นในตัวเราเพื่อจะทำให้จิตให้ใจเราสงบและเมื่อจิตใจสงบแล้วเท่ากับว่าเราก็มีศีลขึ้นมาเมื่อเรามีศีลสังคมก็จะอยู่กันอย่างสงบสุขเพราะฉะนั้นก่อนจะไปทำสงครามภายนอกให้มาทำสงครามภายในซะก่อนครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากครับผมท่านญาติโยมสาธุชนนะวันนี้รายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วได้ประโยชน์มากๆนะฮะวันนี้เราได้
ครับ ถูกต้อง
นิยามของศีลและภาวนาไม่ใช่เป็นศีลเป็นข้อบังคับเท่านั้นแต่ศีลในที่นี้คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาแล้วนำมาสู่ความสงบสุขของตัวเราเองนะฮะแล้วก็กระจายไปสู่สังคมรอบๆข้างเราด้วย กลับมาพบติดตามกลับมาติดตามรับชมรายการได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ท่านญาติโยมสาธุชนท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร